Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีเมษ วันเสาร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ไม่ดีเลย มีอุปสรรคมาก ไม่สะดวกในการทำกิจกรรมใดๆ การนัดหมายผิดพลาด การตกลงธุรกิจไม่สำเร็จ การเดินทางไม่สะดวก ความรักไม่ดี ไม่สมหวัง เซ็งเป็ด โอกาสดีของความรักวันนี้ ยี่สิบสามจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี ยี่สิบเก้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สามสิบหกจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ สามสิบหกจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีพฤษภวันเสาร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักปกติคือถ้ามีรักอยู่ก็มี ถ้าไม่มีก็ไม่มีนั่นแหละโอกาสดีของความรักวันนี้ สี่สิบหกจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี สามสิบสามจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สี่สิบเอ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ สามสิบเอ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีเมถุน วันเสาร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักปกติคือถ้ามีรักอยู่ก็มี ถ้าไม่มีก็ไม่มีนั่นแหละโอกาสดีของความรักวันนี้ ห้าสิบห้าจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี สามสิบสองจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ สุขภาพดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ ยี่สิบสี่จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีกรกฎ วันเสาร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักไม่ดี ไม่สมหวัง เซ็งเป็ด โอกาสดีของความรักวันนี้ สิบห้าจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ การเงินดี สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี หกสิบเจ็ดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สามสิบหกจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ สามสิบสองจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีสิงห์ วันเสาร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวกความรักดีมากสุขสมหวังแต่ถ้ายังไม่มีคนรักก็รักตัวเองไปก่อน โอกาสดีของความรักวันนี้ แปดสิบห้าจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี สามสิบสี่จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ สุขภาพดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ ยี่สิบสองจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบหกจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีกันย์ วันเสาร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดีมาก ไม่มีอุปสรรคทำกิจกรรมใดๆได้สะดวกมาก การนัดหมายราบรื่น การตกลงธุรกิจดี การเดินทางสะดวก ความรักไม่ดี ไม่สมหวัง เซ็งเป็ด โอกาสดีของความรักวันนี้ หกจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี สามสิบแปดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สามสิบสี่จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบเก้าจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีตุล วันเสาร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ไม่ดีเลย มีอุปสรรคมาก ไม่สะดวกในการทำกิจกรรมใดๆ การนัดหมายผิดพลาด การตกลงธุรกิจไม่สำเร็จ การเดินทางไม่สะดวก ความรักไม่ดี ไม่สมหวัง เซ็งเป็ด โอกาสดีของความรักวันนี้ ยี่สิบสามจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ การเงินแย่มาก สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี ยี่สิบสามจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ ยี่สิบแปดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ สามสิบสองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีพิจิก วันเสาร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักปกติคือถ้ามีรักอยู่ก็มี ถ้าไม่มีก็ไม่มีนั่นแหละโอกาสดีของความรักวันนี้ สี่สิบหกจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี ยี่สิบแปดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สามสิบจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีธนู วันเสาร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักปกติคือถ้ามีรักอยู่ก็มี ถ้าไม่มีก็ไม่มีนั่นแหละโอกาสดีของความรักวันนี้ ห้าสิบห้าจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี สี่สิบเอ็ดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ ยี่สิบห้าจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ สามสิบจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีมังกร วันเสาร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักไม่ดี ไม่สมหวัง เซ็งเป็ด โอกาสดีของความรักวันนี้ สิบห้าจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ การเงินดี สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี หกสิบสี่จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สามสิบหกจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ สามสิบหกจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีกุม วันเสาร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ไม่ดีเลย มีอุปสรรคมาก ไม่สะดวกในการทำกิจกรรมใดๆ การนัดหมายผิดพลาด การตกลงธุรกิจไม่สำเร็จ การเดินทางไม่สะดวกความรักค่อนข้างแย่น่าเบื่อแต่ถ้าไม่มีแฟนก็ถือว่าโชคดี โอกาสดีของความรักวันนี้ สามสิบสี่จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ การเงินแย่มาก สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี สิบเอ็ดจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ ยี่สิบเก้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ สามสิบห้าจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีมีน วันเสาร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดีมาก ไม่มีอุปสรรคทำกิจกรรมใดๆได้สะดวกมาก การนัดหมายราบรื่น การตกลงธุรกิจดี การเดินทางสะดวก ความรักไม่ดี ไม่สมหวัง เซ็งเป็ด โอกาสดีของความรักวันนี้ หกจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี สามสิบหกจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สามสิบห้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบเก้าจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย